โดนกันไปเท่าไหร่แล้วล่ะครับผมสำหรับแพ็ค Fan Choice Young Star นะครับผมสุดยอดนักเตะดาวรุ่ง สิบเอ็ด คนนะฮะที่มาพร้อมกับค่าพลังอันโหดเหี้ยมนั่นเองนะครับแน่นอนว่ามีครบทุกตำแหน่งตั้งแต่ผู้รักษาประตูกองหลังกองกลางยันกองหน้าอย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับที่น่าจะเป็นเป้าหมายของใครหลายๆคนแน่นอนครับว่ามาเป็นทั้งฟีเจอร์ครั้งแรกมาครั้งเดียวและก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาอีกแล้วด้วยสำหรับ PES สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับแต่ก็แน่นอนฮะว่ามีหลายๆคนเนี่ยที่ยังไม่สามารถเปิดได้นั่นเองนะครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่จำกัดจำนวนครั้งในการเปิดนะครับโดยในวันนี้นะครับผมเจมส์จากช่อง Appday X กับทาง E-League Thailand นะฮะอยากจะมาขอแนะนำเพิ่มเติมอีก ห้า คนนะครับที่บอกเลยว่าเก่งไม่แพ้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์เปิดได้คุ้มแน่นอนดีจนอยากบอกต่อแบบว่าของมันต้องมีจริงๆครับมาเริ่มกันที่ตำแหน่งกลางรับนะครับกับคนแรกอย่าง เอ็น ดี ดี นะครับเรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่ทั้งสำคัญนะฮะต่อเกมรุกแล้วก็เกมรับมากๆครับโดยตัว เอ็น ดี ดี นะครับจะมาในสไตล์เล่นแบบ Anchorman นะครับเป็นตัวแบบรับลึกคอยยืนนะครับปักหลักอยู่กลางสนามหรือว่าเป็นเหมือนตัวกึ่งเซตบอลเลยก็ว่าได้นะครับบอกเลยว่าทั้งภาพรวมเกมรับเนี่ยเขาทำได้ดีอยู่แล้วตรงนี้นะครับทั้งตัวสูงมีความแข็งแกร่งและที่สำคัญครับเวลาฝั่งตรงข้ามเนี่ยเตะบอลมากลางสนามนะครับ เอ็น ดี ดี เนี่ยจะคอยช่วยหม่งแล้วก็สามารถเติมเกมรุกยิงในจังหวะสองได้ค่อนข้างดีอีกด้วยนั่นเองนะครับและต้องบอกนะว่า เอ็น ดี ดี เนี่ยเวอร์ชันนี้นะครับค่าพลังก็โหดมากๆนะครับมีค่าพลังเนี่ยสูงสุดสองค่าพลังนะฮะก็คือเรื่องของความอึดแล้วก็ยังมีในเรื่องของการเข้าสกัดอีกด้วยตัวก็สูง skill เนี่ยมีครบนะครับทั้งจ่ายบอลเข้าสกัดยิงไกลนะฮะพลังกระโดดก็ดีความเร็วก็มีนะครับเรื่องของการจ่ายบอลสั้นโยนบอลยาวเนี่ยหายห่วงและที่สำคัญฮะสำหรับเกมนี้นะฮะนักเตะคนไหนก็ตามที่ถนัดเท้าทั้งสองข้างเรียกได้ว่าโคตรได้เปรียบครับแน่นอนว่า เอ็น ดี ดี มีทั้งสองอย่างนั่นเองนะฮะใครสนใจนะครับยังไม่ได้ เอ็น ดี ดี เนี่ยก็อย่าได้พลาดเลยทีเดียวส่วนใครมีแล้วนะครับเอามาลงเล่นเลยครับรับรองว่ากลางเนี่ยจะแน่นแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นแน่นอนครับมาดูดาวรุ่งคนที่สองนะครับที่ผมรู้สึกว่าถ้าได้เนี่ยก็คุ้มไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับอาฟองโซเดวีนั่นเองนะครับที่เมื่อเลเวลตันเนี่ยค่าพลังจะสูงถึง เก้าสิบแปด เลยทีเดียวนะครับโหดมากๆนะฮะนอกจากนี้เนี่ยถ้าใครที่เป็นแบบสายเลี้ยงบอลนะครับผมครองบอลเติมเกมรุกนะฮะโดยเฉพาะฝั่งริมเส้นแล้วก็ไม่ควรพลาดมากๆเพราะว่าเขาเนี่ยเล่นได้หมดเลยนะครับทั้งตำแหน่ง แอล บี แอล เอฟ แอล ดับเบิลยู เอฟ นะฮะแถมยังมีในเรื่องของความเร็วสปีดต้นจังหวะการออกตัวเนี่ยเต็ม เก้าสิบเก้า อีกด้วย ปีกขวาคนไหนเร็วๆนะครับเจอเดวี่ไปบอกเลยว่าวิ่งไม่ทันแน่นอนนะฮะในส่วนของค่าพลังนะครับขอพูดถึงนิดนึงแล้วกันว่าถ้าเราดูในส่วนของภาพรวมเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยบวกให้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยครองบอลเลี้ยงบอลวิ่งเร็วเนี่ยดีไม่พอนะฮะยังมีความอึดอีกด้วย เก้าสิบ นาทีเล่นได้รับรองว่าไม่ขึ้นหลอดสีแดงแน่นอนนะครับที่สำคัญฮะใช้สองเท้าได้เป็นอย่างดีได้เปรียบอีกด้วยนะครับ มาดูดาวรุ่งคนที่สามครับผมกับเจดอนซานโชนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าตัว base player เนี่ยผมก็ว่าเก่งมากๆแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมใช้เป็นตัวหลักเลย แล้วพอมาเป็น feature โอ้โห ทวีคูณความเก่งเพิ่มขึ้นไปเยอะมากๆนะครับ และยิ่งเขานะฮะอยู่สโมสรอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยการจะมาเป็น feature มันไม่ง่ายใช่ไหมครับ เปิดได้ยังไงก็คุ้มแน่นอนในเรื่องของความรู้สึกไม่พอนะ ส่วนเรื่องของการเล่นเนี่ยมีครบแหละครับ ครองบอลเลี้ยงบอลโยนบอลยาวอันนี้ผมชอบมากๆ เปิดโค้งๆเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ฮาแลนด์มงหรือให้ใครมงเนี่ย ดีงามมากๆนะครับ มีทั้งความเร็วอีกด้วย ส่วนเวอร์ชันนี้นะครับ ถ้าดูในเรื่องของค่าพลังจะมีค่าพลังสูงสุดเต็ม เก้าสิบเก้า ถึง หก ค่าพลังครับ โอ้โห โกงขนาดนี้ไม่มีไม่ได้จริงๆนั่นเองนะครับ สุดยอดครับ มีครบจริงๆคนนี้ มีขวาแล้วก็ต้องมีซ้ายเช่นเดียวกันครับผมกับอันซูฟาตินั่นเองนะครับ แน่นอนว่าด้วยอาการบาดเจ็บเนี่ยทำให้เขาได้มาเป็น feature ไม่บ่อยครั้งนะครับ แต่การมาของเขาครั้งนี้นะฮะบอกเลยว่าสำคัญมากๆ มาพร้อมกับค่าพลังเมื่อเลเวลตันเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมเป็นแฟนบาร์ซ่าอยู่แล้ว ใช้อยู่แล้วรู้ดีเลยว่านักเตะคนนี้เนี่ยทุกคนควรมีแล้วก็เอามาลองเล่นมากๆนะครับ เป็นหนึ่งตัวโกงนะฮะของ เปส สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก็ว่าได้นะครับ และด้วยการมาเป็น feature ในครั้งนี้นะครับ ค่าพลังเนี่ยอย่างเกมรุกนะฮะบวกให้ถึง เจ็ด เลยทีเดียวนะครับ สูงมากๆ ครองบอลเลี้ยงบอล ยิงคมจ่ายบอลสั้นโยนบอลยาววิ่งเร็วสปีดต้นเตะแรงทุกอย่างนะครับ ที่ปีกซ้ายควรมีหรือว่าปีกขวาควรมีเนี่ยเขาก็มีครบมากๆนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ลองเล่นแล้วนะครับ บอกเลยว่าเล่นง่ายครับ เพราะว่ามีทั้งความเร็ว แล้วก็จบสกอร์ได้ดีอีกด้วย ยิงไกลนะครับ นอกกรอบเขตโทษบอกเลยว่าคมจัดๆนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับค่าพลัง หนึ่งร้อย เอาไปลงเล่นแล้วเนี่ย โอ้โห ดูดีมากๆเลยนั่นเองนะครับ และคนสุดท้ายนะครับที่ผมเนี่ยต้องขอคารวะเลยว่ามาไม่บ่อยแต่ว่าค่าพลังโหดแล้วก็สะใจมากๆเลยนั่นเองนะครับ โดยปกตินะครับในตำแหน่งของ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็จะมีตัวเดอะบอยนะฮะที่มาบ่อยๆมาเป็นแบบ สิบสอง สิบสาม ครั้งเกินหนึ่งโหลไปแล้วนะครับ แต่ค่าพลังมันก็ยังดูไปไม่สุดสักทีนะฮะ และบอกเลยว่าตัวจามาลโมเซล่านะครับที่มาในสไตล์การเล่นเดียวกัน ตำแหน่งเดียวกัน และเป็นดาวรุ่งสดๆใหม่ๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับความสามารถที่ไม่แพ้ตัวเดอะบอยครับ มีครบทุกอย่างแล้วฮะ เกมรุกครองบอลเลี้ยงบอลจ่ายบอลสั้นโยนบอลยาวจบสกอร์ บอกเลยว่าจบสกอร์ครั้งนี้เนี่ย โคนามิเพิ่มมาให้บวกไปตั้ง สิบ อีกด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อเทียบกับตัว base player ธรรมดาพลาดไม่ได้จริงๆครับ และบอกเลยว่าเป็นนักเตะที่ขยันวิ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับเนี่ย เขาพร้อมที่จะวิ่งไปช่วยพวกเราเนี่ยตลอดทั้งเกมแน่นอนนะครับ ความเร็วก็มีอีกด้วย เรียกได้ว่าสิ่งที่เขาไม่มีหรือว่าทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือเรื่องของเกมรับแน่นอนฮะ ตำแหน่งของเขาไม่จำเป็นอยู่แล้ว แต่ก็ขาดไม่ได้ครับนักเตะคนนี้ และตัวทางโคนามิเนี่ยมีการเพิ่มมาให้ของหนึ่ง skill อีกด้วย เป็น skill ไขว้ขาครับ ใครที่เป็นสายใช้ท่านะครับผมยิงประตู จ่ายบอลนะครับ บอกเลยคนนี้มีครบพูดมาขนาดนี้แล้ว ถ้าได้ไปคุ้มเกินคุ้มจริงๆครับ และทั้งหมดนี้นะครับผมก็คือ ห้า นักเตะนะครับที่เปิดได้ก็คุ้ม มีดีไม่แพ้ เออร์ลิง เบล ฮาแลนด์ รูปแบบของฟีเจอร์แน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าก็ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีในการเปิดครั้งหน้า หวังว่าจะเปิดปุ๊บ แล้วก็ได้ปั๊บเลยสำหรับตัวฮาแลนด์นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ทุกช่องทางนะฮะที่ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับผม และในครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ กับ Appdays x E-League Thailand ครับ วันนี้ต้องไปแล้วฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ